ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณหมูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจ ดี เอ็ม ชื่อ
<laughs>
ได้ยินบ่อยช่วงนี้
ใช่ ช่วงนี้ต้อง เจ ดี เอ็ม
เจ ดี เอ็ม เหมือนเจเจตรินปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แต่ยุคเดียวกันยุคเดียวกัน
อ่ะ เออ
เออ ยุคเดียวกันนะ
เออเออได้ได้ได้นะอ่ะหลังจากที่ ต่อเนื่องมาครับรู้จัก Integra ดี ซี ไฟว์ มารู้จักวิธี Restore แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนี่พีคสุดๆอย่าลืมนะผมย้ำก่อนใครเจอเครื่อง เค ยี่สิบ เอ
อือฮึ
ระดับสามร้อยแรงม้าต้อง เค ยี่สิบ เอ จริงๆนะไม่ขยายไม่เพิ่มนะ
อือฮึ อือฮึ
ติดต่อมาบอกหน่อย
อือฮึ
อยากไปดู
ครับ
นะครับเพราะว่านี่หมูพามาแบบภาคภูมิใจเลยบอกว่าเนี่ยแรงสุดๆแล้วไม่เคยเห็น เค ยี่สิบ เอ แรงระดับสามร้อยสามแรงม้า
ฮะ
นี่วัดบนไดโน่
<laughs> ครับ
แล้ววิ่งใช้งานได้จริงด้วย
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าอัดปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแล้วพังไม่มี
ใช่ อาจารย์ที่ดูบน dyno เนี่ยเราเราวัดกันเนี่ยนะ เรา ต้องมีเกือบร้อย run เนี่ยนะ
ถูก
เครื่องต้อง
ต้องเหนียวจริงนะ
เหนียวจริงๆเพราะเราจะวิ่งไปถึง
เออ
peak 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 มันตลอดเวลา
ทุกทุกครั้งที่วิ่งต้องพีค
ใช่
เออ
อ่า
นะครับเพราะนั้นคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าเป็นสายซิ่งนะครับหรือว่าเอ่อสายต้องบอกว่ารถ เก้าสิบ เนี่ยแล้วบอกว่ามีเนี่ยบอกมาหน่อย
ครับ
ถือว่าแบ่งปันกัน
ใช่
อยากไปขอดูหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
เอออยากไปรู้อยากไปเห็นเหมือนกัน
สนุกสนุกกันนะ
นะครับอ่ะแต่วันนี้ พูดถึง เจ ดี เอ็ม สัปดาห์แล้วทิ้งท้ายไว้
อือฮึ
เพราะว่ามี เจ ดี เอ็ม กับยู
ครับ
เค Spec
อ๋อครับ
อ่า
อือฮึ
ดูยังไงเอาหมูโซโล่เลย
อืม คืออย่างนี้ เจ้าคันนี้เป็น เจ ดี เอ็ม
ครับ
ฮะเราดูง่ายๆดูดูแค่แค่แค่รหัส plate ที่ห้องเครื่องมันเท่านั้นเอง
คืออ๋อมันจะบอกเหรอ
ใช่ แอลเอ
L
เนี่ย แอล เอ ดี ซี ไฟว์ เนี่ยคือ เจ ดี เอ็ม
อืม แล้วก็แล้วก็มีไม่เคยเห็นว่ามีภาษาญี่ปุ่นของเขานะ
เนี่ย ครับผม
อ่าแล้วก็บอกบอกล็อกรหัสรุ่นเอาไว้
ฮะ ใช่เนี่ยคือภาษาญี่ปุ่นเลยเป็น Japan เลย
อืม
อ่าแต่ถ้าเจ้าตัวนั้นอ่ะมันจะเป็น เอ บี เอ แล้วก็เป็น Manufacturing by ยู
อ๋อ
เค
อืม
ฮะ
ต้องต้องบอกงี้ว่า เจ ดี เอ็ม เนี่ยก็บางคนบอกว่าเอ๊ะมันมันมาจากไหนก็คือ
ครับ
Japan
อือฮึ
Domestic Manufacturer นะครับ
ใช่
คือรถที่ประกอบที่ผลิต
ครับ
ในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ อ่ะ ไหนดูเพจทางนี้หน่อย เอออันนี้ใช่
ฮะ
นี่เขาเขียนเลย
เห็นไหมจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
Honda of the ยู เค
ใช่
Manufacturing นะครับ
ใช่
เจ ดี เอ็ม มันจะเป็น Japan Domestic Manufacturing อย่างที่เราบอกนะ
ครับผมอ่าฮะ
อันนี้ก็เป็น Honda of ยู เค Manufacturing รหัสออกเป็น
อือฮึ
เอ บี เอ
อือฮึ
แล้วก็บอกรุ่น อี พี สาม
ครับ
นะครับ Made in ยู เค
ใช่คือเจ้านุนเจ้าตัวเนี้ยเจ้าโมเดลเนี้ย
อืม
มันเป็น Honda Civic ที่ผลิตอยู่ที่ ยู เค และ
อ๋อ
ผลิตสเปค เจ ดี เอ็ม ไปขายที่ญี่ปุ่น อ่า
เออ งงไหม
อ่า
รถญี่ปุ่น
ครับ
แต่ไปผลิตที่ ยู เค
ครับผม
แต่ว่าส่งไปขายที่ญี่ปุ่น
ใช่
เออ เอ้ยนี่
ไม่ใช่แค่ส่งไปขายนะมันจะเป็นสเปค เจ ดี เอ็ม ของญี่ปุ่นเขา
เอา คือเอาไปทำ ทำให้เป็นสเปค เจ ดี เอ็ม
ใช่
แล้วไปให้ญี่ปุ่นเขา
ใช่แล้วตัวเนี้ยเป็น
อ๋อ
ยู เค
เพราะนั้นก็แปลว่า ไอ้ตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ถูกไหม
ใช่
ระหว่างโมเดลเดียวกัน
ใช่
ที่ขายใน ยู เค กับที่ขายในญี่ปุ่น
ใช่
ตัวเพจก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่
นะ ก็ดูง่ายๆจะมีรหัสบอกอย่างที่หมูบอก ถ้าเกิดว่าเป็น
อือฮึ
เจ ดี เอ็ม ก็ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยรหัส แอล เอ
อืมอืมใช่
แล้วก็บอกรุ่นนะฮะเป็น
ครับ
ดี ซี ไฟว์ เป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ อะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้าเป็นทาง ยู เค เนี่ยเขาจะมีภาษาอังกฤษบอกเลย
ครับ
นะครับว่า Made in ยู เค ไว้อ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวดู อี พี สาม คันนี้หน่อยนะครับ
ฮะ
ผมก็ ดูข้างดูข้างนอกก็ไม่เหมือน Civic บ้านเราแล้วนะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนตัวใหญ่กว่านะ
แล้วมันเป็นทรงแฮชแบ็กด้วย
เออ
สวยมากเลยผมชอบชอบ
เหมือนกันผมเป็นคนชอบรถ Hot Hatch
ครับผม
Hot Hatch ก็คือพวก Hatchback สามประตูแต่ว่าสมรรถนะสูงๆ
อือฮึ
ไอในตระกูล Hot Hatch เนี่ยก็ถ้าเราคุ้นๆกันก็จะมีเอ่อ Golf จี ที ไอ
อืมอือฮึ
อ่า Volks Golf จี ที ไอ Audi เอ สาม
อือฮึ
ถ้าตัวท็อปขึ้นไปก็เป็น Audi เอส สาม
อือฮึ
เอ่อ
เสียโคใช่ไหม
Scirocco ต้องเป็น Scirocco R
อ่าอ่าฮะ
เอ่อ Scirocco R
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวดังๆอีกตัวก็ Focus อาร์ เอส
โอ้
Ford Focus อาร์
อันนั้นเดือดมาก
เอส อ่า
อ่า
เนี่ยพวกพวกตระกูล ที่เป็น Hot Hatch ทั้งหลายนะครับ แล้วก็แรงสุดๆ เลยก็ต้อง เอ เอ็ม จี เอ สี่สิบห้าที่เราเคยลองกัน
โอ้โหนั่น แน่นอนนะแน่นอน
เอ เอ็มจี เอ สี่สิบห้านะครับ
ครับ
พวกในในตระกูล เอ เอ็ม จี เนี่ย ก็ถือว่าพวกนี้เป็นในตระกูลพวก Hot Hatch ทั้งหมดนะครับ Hot Hatch ก็วัดจากอะไรต้องบอกงี้วัดจากง่ายว่าก็หนึ่งก็คือเป็นทรง Hatchback
อือฮึ
สามประตู
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแรงม้าระดับต้องบอกว่า สองร้อย แรงม้าอัพขึ้นไป นะ
อืม
ก็เป็นพื้นฐานของรถ production ที่เขาเอาไปต้องบอกว่าทำเป็นตัว modify แล้วก็ไปต่อยอดในสนามแข่งไป
ครับ อือฮึ
นะครับ อ่ะอันนี้ลองดู ชมข้างในซะหน่อย นี่ก็เหมือน รถปกแต่โอ้นี่ สมควรกับการเป็นรถแต่ง
ยังไงครับอาจารย์
ก็ในเมื่อคุณบอกว่าเขาโมมาเต็ม นี่ไม่ใช่แค่เครื่องนะ
ใช่ครับ
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่แค่เครื่องนะ
ครับ
ข้างในเนี่ยเกียร์เกอร์ภายใน เฮ้ยแต่เบาะเป็นรถ hot hatch ที่เบาะนั่งสบายนะหมู
นี่ครับของ Recaro เขาโหผมชอบชอบตัวนี้เนี่ย
เนอะ เนอะ
มันกระชับแต่ว่านั่งสบาย
อืมเอาไปใส่ ดี ซี ไฟว์ ไหม
ก็ว่าอยู่แต่ว่า
รอเจ้าของรถก็เผลอก่อน
ครับผม
เอานี่
นี่อันนี้ตัวนี้เป็นเป็นโอ้โหเป็น ไฮไลท์ของคันนี้เลยเนี่ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นของโมเทคเลย
จอ เปลี่ยนจอมาด้วยนะ
ครับผม
โห เต็มที่เต็มที่
ฮะ
อ๋อแต่เกียร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับเกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เกียร์จะไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงคอนโซลกลางนะครับเกียร์จะอยู่เหมือนลักษณะเหมือนแบบว่า
อือหือ
เอ่ออยู่ตรงตำแหน่งคอนโซลด้านหน้านะครับ
อือหือ
ก็ก็แปลกตาดีเหมือนกันนะ เพราะส่วนใหญ่ Hot Hatch ที่คุ้นๆ
ครับ
พวกโฟกัสพวกอะไรเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
แต่นี้แปลว่าพอเกียร์อยู่ตรงนี้ปุ๊บมันก็ช่วงต่อเกียร์
อือหือ
ก็อยู่ต้องบอกว่าชิด
อ๋อครับ
อยู่ไปทางด้านหน้า ก็ถือว่าโอเค เฮ้ย ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยเจอ
เห็นไหมครับ ถึงแม้เราจะทำเครื่อง ไปถึงระดับสามร้อยม้าแต่ภายในเรายังไป
ก็ก็ยังเป็นแบบไม่
ซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะ
เออไม่ต้องแบบว่าแอร์วิ่งแอร์เย็นเพลงเพลงฟังสบายนะ
อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าโหต้องรื้อออกแล้วทำเหมือนแบบรถข่งรถแข่ง
ใช่ไม่ต้องล้นๆนะ
เออ แหม่ เฮ้ยนั่งสบายจริง
อือฮึ
เบาะ Recaro ชุดนี้นั่งสบายจริงๆนะครับ ก็ เป็นรถในสไตล์ Hot Hatch นะขับขี่ใช้งานได้ขับสนุกได้นะครับ ล้อเลอก็เป็นของ Vogue นะ
ทีสามเจ็ดน้ำหนักเบาเช่นเคย
อืม ถือว่าเป็น ลักษณะ ของ รถที่เป็นลักษณะรถสายซิ่งเฮ้ย สตาร์ทเครื่องที่สตาร์ทเครื่องหน่อย ขอขอเปิดฝากระโปรงดูอีกทีดิ เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
อือฮึ
ผมไม่เข้าใจอ่ะเขาทำอย่างนี้กับผมเพื่ออะไร
ได้ยินเสียงดูดไหม
คุณ คุณทำอย่างนี้กับผมเพื่ออะไร
<laughs>
ผมนี่แบบ เดี๋ยวไว้
ผมว่าคุณชักจะอยากได้เอาไว้ครอบครองสักคันแล้วแหละ ผมว่าผมคุณชักสนุกกับ เจ ดี เอ็ม ใช่ไหม
แต่ผมยังไม่ใช่ feel นี้นะ
ยังไงอ่ะ
อันนี้จริงๆคือผมยังเป็นคนชอบผมยังไม่ชอบแบบ modify แบบเนี้ย คือชอบแบบประเภทเหมือนแบบว่า
อ๋อ
modify จากโรงงานมาแล้ว
อ่า
ประเภทแบบ เอ สี่สิบห้า
อ่าอ่า
หรือว่าถ้าเป็นแบบว่ารถพวกนี้อย่างเนี้ย Type R อะไรแค่เนี้ยพอแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้ไปมันแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดมันต้องมีช่างที่รู้ใจเฉพาะตัวที่เขาทำขึ้นมา
อ๋อ อ่าฮะ ใช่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 
เกิดรถมีปัญหาปุ๊บผมคุณเป็นคนทำรถให้ผมก็ต้องให้คุณดูตลอด
อ่า อ่า
ไปให้คนอื่นดูนี่เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าระบบมันทำมาไงใช่ไหม
ครับ ใช่
นะครับอ่ะ วันนี้ต้องบอกว่า
เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนดีกว่า
ต้องดับเครื่องก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตะเบงเสียงมากเกินไป
<laughs> ไม่ได้ยินเลย
นะ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับวันนี้ก็ให้หมูพามาดู รถที่ เขาภาคภูมิใจนำเสนอ นะครับ บอกว่าลองเทียบให้ดูว่าเป็นการ modify แบบต้องถือว่าสุดไปเลย
ใช่ เราหาหาจุด พีคเลยของ เค ยี่สิบ เอ
อืม
ฮะ
ครับก็ขอบคุณหมูนะครับที่พามาดูตั้งแต่ตัว ดี ซี ไฟว์ นะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูต้องบอกว่าเหมือนเป็น
ครับ
rare item นะ
อือฮึ
อี พี สาม นี่ไม่ค่อยเห็น
ครับ
แล้วก็ rare item กว่านั้นก็คือ เค ยี่สิบ เอ ย้ำนะครับที่มันไปถึงสามร้อยม้าจริงๆเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆใครที่มีข้อมูลพวกนี้นะครับส่งมาบอกก็ได้นะครับต้องบอกนี่ทางทางของหมูเขาแต่ว่าผมก็โอเคสนุกดูไปด้วยได้นะครับแต่ถ้าใครมีข้อมูลต่างๆก็ส่งมาบอกกันได้
อือฮึ ใช่ครับ
หรือให้เราอยากไปหาอะไรมาให้ดูก็บอกกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับหมูเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ มีเงิน สี่ ล้านบาทวันนี้นะครับ อยากซื้อรถเก๋งซีดานสักคันหนึ่งที่ขับสนุกหรูหรา แรง มีความสปอร์ต แล้วก็มีระบบความปลอดภัยครบๆ ต้อง Mercedes-Benz AMG CLA สามสิบห้า โฟร์ แมติก คันนี้ครับ ขาดอีกพันหนึ่งจะ สี่ ล้าน สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทำไมถึงต้องมี ซี แอล เอ สามสิบห้า เอ เอ็ม จี คันนี้ ผมบอกอย่างนี้ก่อน ความแรงความดุดันอาจจะไม่ได้ไปหนักหน่วงเท่า สี่สิบห้า แต่ Mercedes-Benz ก็มองว่าตัว สามสิบห้า รหัส สามสิบห้า เอ เอ็ม จี นี่แหละ ก็ขับสนุกเพียงพออยู่แล้ว แต่ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ถ้าเป็นตระกูล สี่สิบห้า น่ะแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ คร่าวๆนะครับ แต่พอเป็นคันนี้เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยหก แรงม้า ที่รอบสูงสุดก็คือ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ สามพัน ถึง สี่พัน รอบต่อนาที คือถ้าดูตัวเลขอย่างนี้ต้องบอกพอเลย เหลือๆ อย่างที่สอง อัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงร้อย คันนี้วิ่งอยู่ สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้นเอง top speed นี่เขาเคลมเอาไว้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บนไมล์หน้าปัดนี่เขาให้ถึง สองร้อยแปดสิบ นะ ถือว่าเป็นรถที่ขับแรงขับมันเลยแหละสำหรับรถตัวเล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่ององค์ประกอบอื่นๆ เอาเรื่องขับก่อนเลย ถามว่ามันขับแรงขับมันสะใจยังไง มันมีโหมดให้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่ปกติคือ Comfort Sport Sport Plus แล้วก็มี Individual แล้วยังมีโหมดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือโหมดที่เขาเรียกว่า Slippery ก็คือในขณะที่ฝนตกถนนลื่นจำเป็นยังไง รถที่ม้าเยอะๆ torque เยอะๆแบบนี้โหมดนี้มันจะช่วยเวลาฝนตกถนนเปียกทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยนะครับเนี่ยมี center ตรงกลางสีแดงแบบนี้นะครับลักษณะตูดตัด เอ เอ็ม จี ลืมบอกไปว่ามีปุ่มสปอร์ตตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็เลือกได้เลยจะเอาโหมดอะไร ฝั่งนี้ก็มีปุ่ม traction control กับปุ่มในเรื่องของโหมดตัวเกียร์นะครับแล้วก็ตัด Auto Start Stop พวงมาลัย Multi Function หน้าจอนี่ก็ควบคุมเอาไว้ได้หมดนะครับเนี่ยบนนิ้วนี่มี touchpad ให้ที่นิ้วโป้ง อีกอันที่น่าสนใจก็คือมือจับประตูด้านข้างครับ เวลาปิดประตูเนี่ยเออเขาทำ curve ให้มันแบบมือสอดเข้าไปแล้วจับแบบจับเลยอ่ะนั้นจะเปิดจะปิดก็ไม่ใช่ลักษณะนิ้วเกี่ยวนี่เป็นมือกำจับเลย ก็ดูทะมัดทะแมงดี ตรงกลางก็มีตัวสัมผัส touchpad ตัวเลื่อนตัวนี้ใหญ่มาก แล้วก็ด้านขวาก็เป็นเรื่องของการดังเสียงวิทยุ ด้านซ้ายก็เป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ แล้วก็มีตัวกล้อง มีตัว รถว่าปรับยังไง แล้วก็มีตัวระบบเกียร์ มีตัว traction control ใส่เข้ามาให้ด้วย กดคันเร่งพุ่งไป แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คือถ้า สามร้อยหก แรงม้าแล้วอัตราเร่งเยอะๆอย่างเงี้ย ผมบอกเลยรอไม่นานอยู่แล้วนะครับ Paddle Shift ขนาดใหญ่ จับเหมาะมือ การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต้องบอกว่า สบายๆเลยนะครับ control ได้ง่าย Paddle Shift ใหญ่ตามสไตล์ของ เอ เอ็ม จี เนี่ย ทำให้รถ control ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จังหวะ take จังหวะช่วงกดเนี่ยคือผมว่ามัน smooth กว่านะมันมันไม่มันไม่หนักไม่ดุดันเท่าตัว สี่สิบห้า แต่แต่ว่าก็ได้ยิน sound มาความรู้สึกมานะครับดึงแต่ smooth กว่าคือไม่กระโชกโฮกฮากเท่า สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานของเกียร์ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเกียร์ชุดนี้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับเป็น เซเว่น จี ที่ทาง Mercedes-Benz ใส่เข้ามาเพื่อให้การทำงานเนี่ยมัน smooth นะครับแล้วก็รองรับกับตัวแรงม้าของของตัว ซี แอล เอ สามสิบห้า คันนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นรถขับสนุกอะสั่งได้อย่างใจในภาพประกอบรวมอันอื่นนะครับเอ่อด้านนอกนะผมคือต้องบอกว่าผมว่ามันเป็นรถเล็กกระทัดรัด แต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็เน้นเน้นให้มันดูอารมณ์สปอร์ต เน้นได้เรื่องความหรูหรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ถึงกระดุดันมาก ด้านในอันนี้ผมชอบจริงๆ จอตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแผ่นเดียวกันเลย จอตรงแผงหน้าปัดมันดูล้ำต้องบอกดูล้ำดูทันสมัยมาเลยทำให้เรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นอะไรต่างๆ ค่อนข้างเป็นไปด้วยดี แล้วก็คนที่ชอบรถที่ firm firm นะถือว่าช่วงล่างเกาะดีเลยครับ แน่นอนตามสไตล์ของ เอ เอ็ม จี สมรรถนะสูงๆแบบเนี้ยพวงมาลัย control ดี ช่วงล่างเกาะได้ดีนะครับ เผลอกดคันเร่งไปเมื่อไหร่ก็ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ โหมดตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยอาจจะกระด้างสักนิดนึง แต่ว่าเดินทางด้วยความเร็วนี้อุ่นใจเลย เพราะว่าเป็นโหมด Dynamic เป็นโหมด Sport Plus เรื่องของการขับขี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง Dynamic แล้วเกียร์ที่ปรับก็ตามขึ้นมาด้วย ใครที่ชื่นชอบรถที่ขับ firm firm ขับแน่น ๆ แล้วก็ถูกใจแน่นอน ห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดซะหน่อยสำหรับห้องโดยสารทางด้านหลัง เพราะว่าลักษณะของรถที่เล็กแล้วก็ curve ออกมาเนี่ย คนที่ตัวสูงๆอาจจะนั่งแล้วอึดอัดไปสักนิดหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถขับสนุกครับ คือถ้าในราคา สี่ ล้านบาทเนี่ยนะ ถามผมว่าจับไปเทียบกับอะไรเนี่ยก็มีหลายตัวเลือกอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าบอกว่าได้ความเป็น เอ เอ็ม จี ได้ความลงตัวก็ถือว่า ขับสนุกถูกใจดีสำหรับ ซี แอล เอ สามสิบห้า เอ เอ็ม จี คันนี้ครับ ถือว่าขับสนุกทีเดียวนะครับ ซี แอล เอ สามสิบห้า เอ เอ็ม จี โฟร์เมติก คันนี้นะครับกำลังเครื่องยนต์กำลังดีครับ ประมาณสัก สามร้อยหก แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์ทำงานต่อเนื่องดี มีโหมด Race Start เหมือนคล้ายๆ Launch Control อะ Race Start ของ Benz นี่ก็ใช้งานง่ายนะในคันนี้เข้าเกียร์ปกติเลยครับ เท้าซ้ายเหยียบเบรก เท้าขวากดคันเร่งให้จม เขาจะขึ้นเป็นภาษาไทยเลยนะว่าโหมด Race Start เมนูต่างๆก็เป็นภาษาไทยทั้งหมด ในราคา สี่ ล้านทอน หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ถือว่ามีคู่แข่งอยู่พอสมควรนะครับ ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้ง Audi แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่ชอบ Mercedes-Benz จริงๆ ใช้งานแบบรถซีดาน สี่ ประตู แต่ได้สมรรถนะที่พร้อมจะสร้างความสนุกให้กับคนขับ พร้อมจะสร้างความแปลกใจให้กับรถคันอื่นๆ ที่ ลองอยู่ใกล้ๆ รับรองว่าคันนี้ถูกใจแน่นอนครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออ สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาพบกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ Spirit to Push the Limits เดินทางมาถึงสนามที่ สี่ แล้วนะครับ เพื่อพิสูจน์ความเป็นผู้นำของวงการมอเตอร์สปอร์ต และความมุ่งมั่นที่จะนำเอาเทคโนโลยีจากสนามแข่ง มาพัฒนานวัตกรรมเพื่อยานยนต์ โดยจัดขึ้นที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ในสนามนี้ก็คงยังอัดแน่นไปด้วยความมันทั้ง สี่ รุ่นเหมือนเช่นเคยครับ กับ Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race และรุ่นสุดท้ายกับ Toyota Hilux Revo One Make Race ครับสำหรับรุ่นแรกที่แข่งกันในวันนี้คือ Toyota Vios One Make Race Lady Cup ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นสมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวและปราดเปรียว สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นของบรรดาสาวขาซิ่งที่มีใจรักความเร็ว โดยสนามนี้รัชการวัชรเสถียรหมายเลข หนึ่งสองห้า โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยสิริภากรแยบยนต์ หมายเลข หนึ่งแปดแปด และอันดับสามเป็นของกุลนิพาอินทรศิริ หมายเลข หนึ่งเก้าเจ็ด ทำให้เราต้องไปลุ้นแชมป์กันต่อไปในสนามสุดท้ายของปีครับ มาถึงในรุ่นของ Vios One Make Race กันบ้างครับ รุ่นที่มีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุด แล้วก็ยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ของปีนี้ไปครอง เพราะคะแนนรวมนั้นคู่คี่สูสีกันเหลือเกิน เรียกว่าขับเคี่ยวกันอย่างหนัก สนามนี้แชมป์ตกเป็นของภูริศไทยทองสุข หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ ที่นำตั้งแต่สตาร์ท เรียกว่าม้วนเดียวจบเลยครับ ตามมาด้วยอันดับที่สอง คือภวิทย์วรรณพิรุณ หมายเลข หกสิบสาม และอันดับที่สาม เมฆรัตคีชา กรันตานนท์ หมายเลข เก้าสิบแปด ทำให้แชมป์ประจำปีนี้ในรุ่นของ Toyota Vios One Make Race ยังต้องลุ้นกันจนถึงสนามสุดท้ายครับ มาถึงในรุ่นต่อไปบ้างครับ เป็นรุ่นใหญ่ของการแข่งขัน นั่นคือ Hilux Revo One Make Race ครับ กับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี บทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่ง ที่มีช่วงล่างที่หนึบ สมรรถนะที่แรงสุดขีดของ Hilux Revo ทำให้ทุกคนนั้นขับกันได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันครับ แล้วก็หลังจากขับจนครบเข้าเส้นชัยแล้ว สนามนี้หมายเลข เก้าสิบห้า ครับ เขมรัตน์ขอนพุทธานำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามด้วยเอกสิทธิ์นามแสงผา และประพจน์ชื่นวิจิตรหมายเลข สามสิบเอ็ด เข้ามาเป็นอันดับที่สามครับ ยังเป็นอีกรุ่นนะครับที่ยังไม่เห็นแชมป์ประจำปีครับ ต้องไปรุ้นกันจนถึงสนามสุดท้ายครับ
Put your hands up for Detroit, a lovely city.
ปิดท้ายไฮไลท์กันสำหรับรุ่นใหญ่ขาซิ่งครับ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง และระบบเบรก รวมไปถึงทักษะการขับที่ยอดเยี่ยมของผู้ควบคุมรถของนักแข่งทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าขับกันได้อย่างแม่นยำแล้วก็สนุกสนานเลยทีเดียว สนามนี้ครับเพียวหงปานคว้าแชมป์ไปครอง อันดับที่สองเป็นของหญิงสาวครับ ต้องบอกว่าเป็นขาซิ่งตัวจริงสำหรับทันชนกเจริญสุขวัฒนะ และอันดับที่สามเป็นของเคนทาโร่ชิบะครับ ลุ้นกันอย่างสนุกเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ในสนามที่สี่ ของปีนี้ ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ผลการแข่งขันของแต่ละรุ่นก็ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ ลุ้นกันแบบว่าตื่นเต้นเลยทีเดียว มาต่อกันที่สนามที่ ห้า ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของปีแล้วนะครับ โดยจัดขึ้นที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราจะได้รู้กันครับว่าใครจะสามารถครองแชมป์ประจำปีนี้ไปครอง และในสนามนี้ก็ยังอัดแน่นไปด้วยความมันทั้ง สี่ รุ่นเหมือนเช่นเคยครับ กับ Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race และรุ่นสุดท้ายกับ Toyota Hilux Revo One Make Race ครับ สำหรับรุ่นแรกที่แข่งกันในวันนี้คือรุ่น Toyota Vios One Make Race Lady Cup ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องแคล่วและปราดเปรียว สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นของบรรดาสาวขาซิ่งที่มีใจรักความเร็ว โดยสนามนี้แชมป์อันดับหนึ่งตกเป็นของนักแข่งสาวสวยกมลชนกบุญคร่ำหมายเลข หนึ่งเก้าเก้า ตามมาด้วยอันดับที่สอง รัชการวัชร มามันกันต่อในรุ่นของ Vios One Make Race ที่มีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุด โดยแชมป์สนามนี้ตกเป็นของภูริศไทยทองสุข คว้าอันดับที่หนึ่งไปครอง ส่วนอันดับที่สองตกเป็นของพิสารสาสกุล หมายเลข ยี่สิบสอง และอันดับที่สามณัฐวุฒิสิทธิ์คำทัพ หมายเลข สามสิบแปด ครับ สำหรับรุ่นใหญ่ Hilux Revo One Make Race เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี บทพิสูจน์ของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งกับช่วงล่างที่หนึบและสมรรถนะที่แรงสุดขีดของ Hilux Revo ทำให้ทุกคนผ่านเข้าเส้นชัยได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคัน โดยตำแหน่งแชมป์อันดับที่หนึ่งตกเป็นของโสพลภูมิรินทร์หมายเลข สามสิบหก อันดับที่สองเป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผา และอันดับที่สามเขมรัตน์ขอนพุทธาครับ ปิดฉากสนามสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ กันด้วยรุ่นของ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race ในเครื่องยนต์พิกัด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ผสานกันอย่างลงตัวระหว่างเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบเบรก ส่งผลให้การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมควบคุมรถได้อย่างแม่นยำ หลังจากขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันนะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้สนุกสุดๆไปเลยครับ แชมป์ก็ตกเป็นของทันชนกเจริญสุขวัฒนะ โดยมีสันหวัฒน์วงเจริญตามเข้ามาเป็นอันดับที่สองและอันดับที่สามตกเป็นของเอกสิทธิ์งามแสงผาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลการแข่งขันของ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ในสนามสุดท้ายปีนี้ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ จบไปอย่างสวยงามนะครับ เห็นกันไปแล้วนะครับว่าผู้ที่คว้าแชมป์ของแต่ละรุ่น รวมไปถึงนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีขึ้น มีใครกันบ้าง ถือว่าปีนี้ก็ลุ้นกันอย่างสุดมันเหมือนเช่นเคยตลอดทั้งปีนะครับ เอาเป็นว่าใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะปีหน้าการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด จะกลับมาขับเคี่ยวกันอย่างแน่นอน สำหรับคนที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ Facebook Instagram YouTube ที่ Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดี
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ